สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา present กลุ่มหินสระบุรีหรือว่า Saraburi Group ค่ะ กลุ่มหินสระบุรีนะคะ จะมีอายุประมาณในช่วงยุคเปอร์เมียนค่ะ การแพร่กระจายนะคะจะมีตั้งแต่เลยเพชรบูรณ์นะคะ ไปจนถึง ตะวันตกเฉียงเหนือของที่ราบสูงโคราชค่ะ Lithology หรือว่าชนิดของหินนะคะ จะเป็น interbedded shale sandstone แล้วก็ thin bedded limestone ค่ะ Limestone นะคะจะเป็น massive ค่ะ แล้วก็เป็น bed ที่มีลักษณะดีเลยค่ะ แล้วก็ ฟอสซิลนะคะ จะส่วนมากจะเป็นปะการังที่อยู่ใน shale ค่ะ แล้วก็อยู่ใน thin bedded sandstone ค่ะ ความหนาของกลุ่มหินสระบุรีนะคะ จะมีความหนาประมาณ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบหก เมตรค่ะ Genesis หรือว่าสภาพแวดล้อมในการเกิดนะคะ จะเป็นเอ่อ marine shelf environment ค่ะ แล้วก็ near reef environment ก็คือเอ่อสภาพแวดล้อมใกล้ปะการังค่ะ ส่วน marine shelf นะคะ จะเป็นสภาพแวดล้อมที่เป็นไหล่ทวีปของมหาสมุทรค่ะ กลุ่มหินนี้นะคะ จะแบ่งเป็น หก formation หรือว่า หก หมวดหินค่ะ โดยหมวดหินแรกนะคะ จะเป็นหมวดหินภูเพค่ะ หมวดหินต่อไปนะคะ จะเป็นหมวดหินเขาขวาง หมวดหินหนองโป่ง หมวดหินปางอโศก หมวดหินเขาขาด แล้วก็หมวดหินซับบอนค่ะ Type area นะคะ จะตั้งอยู่ที่สระบุรี จังหวัดสระบุรีค่ะ รูปภาพทางขวามือนะคะ จะเป็นรูปภาพที่แสดง geologic map ของกลุ่มหินสระบุรีในจังหวัดสระบุรีค่ะ โดยจะแสดงทั้งหมด หก หมวดหินค่ะ เป็นพื้นที่ตั้งของหมวดหินต่างๆค่ะ โดยต่อไปนะคะจะเป็นรูป stratigraphy ของกลุ่มหินสระบุรีค่ะ โดยจะแบ่งตามยุคได้ตั้งแต่ยุคคาร์บอนิเฟอรัสจนถึงยุคเปอร์เมียนค่ะ โดย stratigraphy นี้นะคะ ก็จะแสดงว่าลักษณะหินของแต่ละหมวดหินเป็นยังไงค่ะ ดูได้จากดังดังรูปเลยค่ะ เช่นหมวดหินภูเพนะคะ ก็จะเป็น massive หรือว่า bedded carbonate ค่ะ หมวดหินปางอโศกนะคะ ก็จะเป็น interbedded sandstone หรือว่า shale ค่ะ หมวดหินหนองโป่งนะคะ ก็จะเป็น thin bedded shale หรือว่า limestone ค่ะ อันนี้นะคะก็จะแสดงของยุคแล้วก็ยุคย่อยหรือว่าสมัยของหมวดหินแต่ละหมวดหินด้วยค่ะ ไปกันที่หมวดหินแรกเลยนะคะ ภูเพ formation หรือว่าหมวดหินภูเพค่ะ Lithology หรือว่าลักษณะของหินนะคะ จะเป็นประกอบไปด้วยหินปูนที่เป็นชั้นดีค่ะ มีสีเทาและสีเทาเข้ม ขนาดชั้นนะคะ จะปานกลางถึงชั้นหนา แต่ว่าช่วงบนเนี่ยมักจะเป็นชั้นหนามาก ซึ่งจะมีหินเชิร์ตเกิดเป็นชั้นแล้วก็เป็นก้อนแทรกอยู่ด้วยเสมอค่ะ ช่วงล่างเนี่ยมักจะมีหินดินดานแล้วก็หินดินดานกึ่งหินชนวนหรือว่า slaty shale เป็นชั้นบางๆแทรกที่บริเวณชั้นหินแบบฉบับค่ะ ฟอสซิลที่พบนะคะก็จะเป็น fusulinid แล้วก็ความหนาของมวลหินนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบสาม เมตรค่ะ Type section นะคะ หรือว่ามวลหินแบบฉบับของมวลหินนี้ก็คือ บริเวณเขาภูเพติดต่อกับเขากรมทางตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นแสดงรูปที่เป็นหินปูนสีเทาอมชมพูค่ะ จะมีหินดินดานแทรกเป็นชั้นบาง ของมวลหินภูเพนะคะ บริเวณบ้านอ่างหินตำบลมิตรภาพอำเภอมวกเหล็กค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเขาขวาง formation หรือว่ามวลหินเขาขวางค่ะ Lithology หรือว่าลักษณะหินนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหินปูน หินโดโลไมต์แทรกด้วยหินดินดาน หินทราย หินทรายเนื้อทับ แล้วก็หินภูเขาไฟบ้างค่ะ หินปูนนะคะจะมีสีดำและสีเทา มีหินเชิร์ตแทรกเป็นกระเปาะ หินดินดาน หินทราย และหินทรายเนื้อทับจะมีสีน้ำตาลอ่อนและสีเทาแกมเขียวค่ะ ฟอสซิลที่พบนะคะจะพบ fusulinid brachiopod bivalve ไตโลไบต์ bryozoa แล้วก็ crinoid stem ค่ะ หรือว่าก้าน crinoid นั่นเอง จะบ่งบอกอายุของยุคเปอร์เมียนตอนล่างได้ค่ะ ความหนาของมวลหินนี้นะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ เมตรค่ะ Type section หรือว่ามวลหินแบบฉบับนะคะ จะเป็นบริเวณแนวที่ตัดขวางเทือกเขาขวางอำเภอเขตอำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นภาพที่แสดงลักษณะรอยแตกแบบหนังช้างที่พบโดยทั่วไปในหินปูนของมวลหินเขาขวาง บริเวณวัดดาวเขาแก้ว ตำบลลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็กค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะก็เป็นหนองโป่ง Formation ค่ะหรือว่าหมวดหินหนองโป่ง Lithology นะคะก็คือโดยทั่วไปเนี่ยประกอบไปด้วยหินดินดานค่ะสลับกับหินปูนบางช่วงนะคะหินดินดานก็จะมีจำนวนชั้นหนากว่าหินปูนค่ะส่วนบางช่วงเนี่ยหินปูนก็จะมีอ่าชั้นที่หนากว่าหินดินดานค่ะบางช่วงหินปูนนะคะก็จะมีลักษณะเป็นแถบชั้นบางๆค่ะบางชั้นเนี่ยเป็นหินปูนเนื้อดินแล้วก็มีหินเชื้อแทรกขั้นสลับ บางแห่งหินปูนเกิดเป็นกระเปาะนะคะอยู่ในหินดินดานโดยเฉพาะในช่วงบนสุดค่ะสำหรับหินดินดานนะคะมักจะมีลักษณะเนื้อทรายแป้งและเนื้อซิลิก้าค่ะโดยเฉพาะในช่วงล่างนะคะแล้วก็ช่วงบนของชั้นหินอย่างไรก็ตามนะคะบางแห่งก็ยังมีหินภูเขาไฟแทรกสลับกันบ้างเล็กน้อยค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นฟอสซิลค่ะ ฟอสซิลนะคะนอกจากจะเจออากาทิซอรัสนะคะที่บริเวณชั้นหินแบบฉบับแล้วเนี่ยก็ยังพบซากฟิวซอรินิดค่ะที่บ่งชี้อายุของอาร์ทินสกินอาร์ทินสเกียนนะคะถึงกรุงกูเรียนหมวดหินหนองโป่งค่ะ ความหนาหรือ thickness นะคะก็อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสาม เมตร ส่วน type section ก็คือบริเวณหมู่บ้านหนองโป่งค่ะ เขตอำเภอมวกเหล็ก ติดต่อกับอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะ ภาพด้านบนนะคะเป็นภาพของหินปูนที่แสดงลักษณะเป็นชั้นดีขนาดชั้นบางของหมวดหินหนองโป่งบริเวณตำบลหนองย่างเสืออำเภอมวกเหล็กค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็ภาพด้านซ้ายนะคะก็เป็นภาพของ geochemistry ของ chert ค่ะ โดยจะแสดง deposition นะคะแล้วก็ stratigraphic แล้วก็ structure ค่ะ ของหมวดหินหนองโป่ง ก็เริ่มที่ด้านบนสุดนะคะ หรือ upper subunit ก็จะแสดง chert นะคะที่มีการแทรกสลับกับ shale แล้วก็ limestone ค่ะ โดย chert เนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลค่ะ ไปจนถึงสีดำ แล้วก็จะพบ quartz vein บางส่วนค่ะ แล้วก็มีพบเจอ radiolarian ได้ค่ะ Shale นะคะก็จะมีสีน้ำตาลค่ะ แสดงเป็นอ่า laminate ค่ะ แล้วก็บาง bed นะคะก็จะแสดง grading ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นช่วงกลางหรือว่า middle subunit นะคะก็จะพบเป็น thin bedded ของ limestone ค่ะ แล้วก็จะมี interbedded นะคะ หรือว่าการแทรกสลับกับ shale ชั้นบางแล้วก็ chert ค่ะ โดย limestone เนี่ยจะมีสีเทานะคะ แล้วก็สีอ่าเทาเข้มค่ะ Chert นะคะจะมีสีเทาไปจนถึงสีดำค่ะ ต่อไปนะคะเป็น low subunit ค่ะ low subunit นะคะก็จะมีสีเทาไปจนถึงสีเทาเข้มค่ะ แล้วก็จะมี bed นะคะตั้งแต่ thin ไปจนถึง thick ค่ะ แล้วก็จะพบ wackestone นะคะ หรือว่าหินทรายเนื้อสกปรกค่ะ แล้วก็จะพบ bioclastic packstone แล้วก็พบ crinoid ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นปางอโศก Formation หรือว่าหมวดหินปางอโศกค่ะ Lithology นะคะก็คือเป็นหินดินดาน หินดินดานกึ่งหินชนวน และหินชนวนแทรกด้วยหินทรายเป็นเลนและชั้นหินปูน หินดินดาน หินดินดานกึ่งหินชนวนและหินชนวนมีสีเทาค่ะ แล้วก็มีสีขี้ม้า สีน้ำตาล แสดงลักษณะเป็นชั้นบาง ส่วนฟอสซิลนะคะก็จะพบเป็น bivalve ค่ะ แล้วก็ thickness หรือว่าความหนานะคะก็จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบหก เมตร ส่วน type section นะคะก็จะอยู่ที่บริเวณบ้านปางอโศกใกล้สถานีรถไฟทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ภาพด้านซ้ายนะคะก็เป็นภาพของกลุ่มหินสระบุรีหมวดหินปางอโศกในอายุเพอร์เมียนค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นเขาขาด Formation หรือว่าหมวดหินเขาขาดค่ะ Lithology นะคะก็คือลักษณะทั่วไปเนี่ยประกอบไปด้วยหินปูนสีขาวเทาค่ะเกิดเป็นชั้นบางๆถึงหนามาก แล้วก็ไม่เป็นชั้นก็มีค่ะอ่าเนื้อดินแล้วก็บางแห่งนะคะมีลักษณะเป็นเนื้อดิน โดยมากเนี่ยจะมีชั้นหิน chert แทรกอยู่ทั่วไปค่ะ แล้วก็บางแห่งเป็นหินโดโลไมต์บางที่นะคะก็จะมีหินดินดานเนื้อทราย หินทรายแป้ง หินทรายแทรกสลับอยู่บ้างค่ะ ส่วนบางแห่งเนี่ยก็จะมีหินปูนเนื้อกรวดอยู่ด้วย และบางแห่งนะคะก็แปรสภาพไปเป็นหินอ่อน หินแคลซิลิเกต แล้วก็หินฮอนเฟล นอกจากนั้นยังพบว่ามีหินภูเขาไฟแทรกตัดเข้ามาในชั้นหินหมวดนี้อยู่เสมอค่ะ ฟอสซิลนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นซาก fusulinid ค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีพวก brachiopod gastropod ammonite cephalopod coral นะคะ bryozo bryozoa ค่ะ cri crinoid แล้วก็ algae นะคะ เป็นต้น ซึ่งซาก fusulinid เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบ่งบอกอายุ ไอทินสเกียนนะคะ ถึงกุงกุเรียนค่ะ Thickness หรือความหนานะคะ ก็อยู่จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง เมตร ส่วน Type Section นะคะ ก็จะอยู่บริเวณเขาขาด ช่วงเขา ช่วงเขาเขียวค่ะ ตอนทางหลวงสายสระบุรีถึงหล่มสัก ต่อกับบริเวณเทือกเขาโปร่งปราบเขาขาว เขาพัด เขาอีมด เขามะขามเฒ่า และเขายอดเอียงค่ะ ภาพด้านซ้ายนะคะ ก็เป็นภาพของหินปูนสีเทาค่ะ แสดงชั้นดีมีเชื้อแทรกเป็นกระเปาะค่ะ แล้วก็เป็นชั้นของมวลหินเขาขาด บริเวณตำบลหน้าพระลาน อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ ต่อไปนะคะเป็น Sabbon Formation หรือว่าหมวดหินซับบอนค่ะ Lithology นะคะ ลักษณะทั่วไปเนี่ยประกอบไปด้วยหินดินดานสลับกับหินทรายแป้ง รวมทั้งหินทรายเล็กน้อยค่ะ จะมีสีน้ำตาลอมเหลืองนะคะ สีน้ำตาลอ่อน และสีน้ำตาลระเรื่อค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในบางแห่งเนี่ยก็จะมีสีเหลือบเทา แล้วก็สีเหลือบน้ำตาลค่ะ บางแห่งมีสีเขียวขี้ม้านะคะ แล้วก็หลายชั้นอาจจะมีหินปูนลักษณะเป็นชั้นสีเทานะคะ แล้วก็สีเทาดำค่ะ ชั้นบางจนถึงชั้นหนานะคะ แทรกชั้นอยู่บ้างในบางแห่ง ส่วนเชิร์ตนะคะ ก็ยังคงมีแทรกอยู่เป็นกระเปาะค่ะ โดยเฉพาะในช่วงบนๆบางบริเวณเนี่ยมีชั้นหินดินดานที่มีเชิร์ตอยู่มาก แล้วก็มีเนื้อเป็นซิลิก้าด้วยค่ะ เกิดอยู่เป็นหย่อมหนามาก ในบางแห่งนะคะ หินอาจจะแปรสภาพไปเป็นหินชนวนค่ะ หินฟิลไลต์ แล้วก็หินชีตค่ะ ฟอสซิลนะคะ ก็จะพบซากดึกดำบรรพ์บ้างค่ะ เช่น อากาทิ อากาทิซอรัสค่ะ ฟิซูรินิด ก็ส่วนใหญ่จะเป็นฟิซูริฟิซูรินิดนะคะ แล้วก็ thickness หรือความหนาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม เมตรค่ะ ส่วน type section นะคะ ก็จะอยู่บริเวณที่บ้านซับบอน ประมาณหลักกมที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ใกล้กับอำเภอทับกวาง จังหวัดสระบุรี ทั้งทางด้านทิศเหนือและด้านทิศใต้ของทางหลวงมิตรภาพค่ะ ภาพด้านซ้ายนะคะ ก็เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงหมวดหินซับบอนในกลุ่มหินสระบุรี พบหินเชื้อสีน้ำตาลค่ะ แทรกสลับกับหินปูนที่มีสีเทาค่ะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพ reference นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสมาชิกค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียง